สวัสดีค่ะ คุณแม่พี่นาคินกับน้องภูมินนะคะ วันนี้คุณแม่ก็ทำการเปลี่ยนที่นอนให้ใหม่ค่ะ เปลี่ยนเตียงด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเตียงเดิมเนี่ยขนาด หก ฟุตน้องนอนด้วยกันนะคะ น้องก็จะมีอารมณ์แบบหงุดหงิดบ้าง แย่งผ้าห่มกันบ้างนะคะ แม่ก็เลยเปลี่ยนให้ยกเซตเลยจ้า ขนาดเตียงนะคะ สามจุดห้า ฟุตค่ะ แม่ก็สั่งผ้านวมผ้าปูมาเต็มเลยค่ะ สี่ชุดแล้วก็หมอนด้วยนะคะทำการซักให้สะอาดค่ะ หลังจากนั้นก็นำไปตากแดดให้แห้งนะคะ ฆ่าเชื้อโรคนะคะ จากนั้นเราก็มาประกอบดูอีกรอบนึงค่ะ คุณพ่อมาเช็คเตียงนะคะ เพื่อความเรียบร้อยค่ะ สวยไหมคะ ที่นอนของเด็กๆ ตรงนี้ของน้องภูมินนะคะ ส่วนตรงนี้ของพี่นาคินค่ะ สวยงามค่ะ เด็กๆชอบถูกใจเลย คืนนี้ก็ทำการนอนค่ะทุกคน ถูกใจมากนะคะ พี่นาคินกับน้องภูมินก็จะนอนแล้วนะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ มีเล่นกันด้วยนะคะ ฝันดีค่ะ ฝันดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ปิดไฟครับ